อันนี้คืออะไรคะทำชั้นรองเหรอ
ใช่เพราะว่าสแตนเลสเราเหลือง่ายที่ทำโรงเรือนก็เลยให้ช่างเขาตีเป็นกรอบไว้ให้
อืม
ตีเป็นกรอบ30เซนคูณ3เมตรแล้วก็ไปซื้อตะแกรงเนี้ยสำเร็จรูปมาวาง จะได้เป็นที่วางต้นไม้ไงพอดี สั่งเหล็กมันเหลือ
อืม ตะแกรงราคาเท่าไหร่นะคะพี่ตั้ม
แผ่นละ45บาทขนาด75คูณ32มั้ง
อืมแต่มันก็มีหลายขนาดเนาะ
ประมาณ ใช่
ที่ตลาดมีให้เลือก
ก็คือ ที่ให้ช่างทำขนาดนี้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วไงว่าในท้องตลาดมันมีขนาดไหนบ้าง
อืม
อืม
ก็เอามาเทิร์นต้นไม้ง่ายๆนะคะ
เห็นไหมมันก็เป็นระเบียบขึ้นเพราะว่าตอนก่อนนี้ เพราะมันมีอีกอันหนึ่งอยู่ที่ไหน หาซื้อได้นะครับพวกนี้ คือเราก็
นี่เนาะมันมาเป็นแบบนี้นะคะ
มันก็ มันมีจุดล็อก
อ๋อมันต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์เหรอคะ
ใช่ใช่ คือมันมีตัวจิ๊กซอว์นี่
อ๋อโอเค
คือต่อเป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรก็ได้บางคนเขาก็ไปทำที่รองกรงหมาก็มี <laughs> คือมันเป็นอเนกประสงค์
อืมอเนกประสงค์
อืม
หรือว่าเดินในสวนกันลื่นได้ไหมคะแบบนี้
ได้
เหมือนเคยเห็นแบบ อืมโอเค อันนี้ก็ตกชิ้นละ45บาท เราก็เลือกความยาวขนาดได้เลย
คือมันจะได้วางสะดวก
โอ้โหต้นใหญ่มาก มีเยอะด้วยนะคะต้นนี้ น้องชื่อ เสน่ห์
จัน จันโกเมน
จันโกเมน
ไม้โบราณ
นั่นระบบหมอกหรือว่า ฝนคะนะ <laughs> ทำไมมันชุ่มฉ่ำขนาดนั้น
แล้ว เปิดนานมันก็ชุ่มอยู่แล้ว คือเพราะว่าบ้านเรามันหันไปทิศตะวันตกไง บ่ายมามันจะร้อนพอเปิดอย่างเงี้ย
อืม
บ้านเราก็เย็นด้วยต้นไม้เราก็เย็นไปด้วย
โอเคอันนี้ก็ เอามาต่อกันนะคะก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะตะแกรงแผง เอาไว้เรียงต้นไม้นะคะ
ร้อย เออดูเป็นระเบียบเนาะ
อันนี้เป็นชั้นวาง DIY นะคะ ประดิษฐ์เอง ทำให้สวนเราเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ จะได้มองเห็นต้นไม้เนาะ เพราะว่าพอบางทีเราเอากองกองกันไว้แล้วมันก็แบบ เห็นไม่ครบทุกต้น สวยขึ้นเยอะเลย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ พี่ตั้มบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย